สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher อันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล 3 ค่ะ เด็กๆ คะ ให้เด็กๆ หยิบแบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาเลยนะคะ สาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้เลยค่ะ แล้วให้เด็กๆ เปิดมาที่หน้า 33 ค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้านี้กันค่ะ เดี๋ยว Teacher อันอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟัง แล้วเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ โจทย์มีอยู่ว่าเด็กๆดูภาพแล้วเขียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย C L F L และ P L ในภาพฤดูกาลต่างๆนะคะเด็กๆ ไปดูที่ภาพที่ 1 เลยนะคะเด็กๆ เห็นเป็นภาพอะไรคะก้อนเมฆใช่ไหมคะ คำนี้คำศัพท์นี้คุ้นๆไหมคะเด็กๆ คำศัพท์นี้ต้องเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนลงไปคะเด็กๆ เติมตัว C และก็ L ลงไปเลยค่ะ รวมกันจะอ่านว่า cloud cloud แปลว่าก้อนเมฆค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆดูภาพที่ 2 ภาพเสาธงหรือภาพธงนะคะเด็กๆ เด็กๆว่าเราจะต้องเติมตัวอักษรตัวไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกเติมตัวอักษรตัว F L พอตัวอักษรครบ ออกมาเป็นคำศัพท์จะอ่านว่า flag flag แปลว่าธงค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ ภาพเครื่องบิน คำศัพท์คำนี้ Teacher อันพาเด็กๆ อ่านหลายรอบแล้วตอบตัวไหนดีคะเด็กๆ P L รวมกันก็จะเป็น plane plane แปลว่าเครื่องบินค่ะ เด็กๆ คะ ยังมีแบบฝึกหัดอีกเล่มหนึ่งที่เราต้องทำกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ ให้เด็กๆ หยิบแบบฝึกหัดชุดเสริมทักษะสาระที่ 3 สาระที่ 4 เล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเด็กๆ หยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆ เปิดไปที่หน้า 27 ค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็ง่ายเช่นกันค่ะ ให้เด็กๆเติมตัวอักษรตัว S และตัว T ข้างหน้าคำศัพท์ที่ขาดหายไปนะคะเด็กๆ มี 3 คำศัพท์ค่ะ คำแรก อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ถ้าเติม st ลงไป จะอ่านว่า star star แปลว่าดาวค่ะ อ่ะคำที่สองค่ะ ถ้าเติมตัว s และตัว t ลงไป จะอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่า stone stone แปลว่าก้อนหินค่ะ คำศัพท์คำที่ 3 ถ้าเติม s t ลงไปก็จะอ่านว่าอะไรคะ stand stand แปลว่ายืน หรือเวลา teacher จะบอกให้เด็กยืนขึ้น teacher จะสั่งคำสั่งว่า stand up please ยังมีอีก 2 หน้านะคะเด็กๆ ไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาหน้า 29 นะคะเด็กๆ เดี๋ยว teacher อันจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงในช่องสี่เหลี่ยม เรียงลำดับตัวอักษรของคำศัพท์ให้ถูกต้อง และฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมกับผู้ปกครองนะคะเด็กๆคะ เมื่อกี้เราเรียนรู้คำศัพท์สองคำนี้ไปแล้ว ซึ่งมีคำว่า star ที่แปลว่าดาว และ stand ที่แปลว่ายืน เขาไม่ได้เรียงคำศัพท์ทั้งหมดให้เด็กๆนะคะ เด็กๆต้องมาเรียงเอง เด็กๆจำคำศัพท์ที่ teacher อันสอนเมื่อกี้ได้ไหมคะ ถ้าจำได้ให้เด็กๆเรียงตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์เลยค่ะ เพราะเขาจะสลับตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ เด็กๆก็เอามาเรียงให้ครบจนเป็นคำศัพท์นะคะเด็กๆ ต่อไปหน้าสุดท้ายของเราวันนี้ เปิดไปที่หน้า 31 ค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ แบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เด็กๆ เขียนตามรอยประตัว T พิมพ์ใหญ่ และตัว T พิมพ์เล็กนะคะ นอกจากจะเขียนตามรอยประตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กแล้ว ยังจะให้เด็กๆ เขียนตามคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ จะมีอยู่สองคำค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่งนะคะ T I E tie หรือเนคไทค่ะเด็กๆ คำที่สองนะคะ T O Y toy แปลว่าของเล่นค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ teacher อันตรวจและให้คะแนนด้วยนะคะ หรือส่งให้ teacher ประจำวิชาประจำชั้นได้เลยค่ะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดของเราก็หมดแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่กับ teacher อันนะคะเด็กๆ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。